ช่วงทำมาหากินพาชิม สนับสนุนโดย ร้านหลังรามปลาเผา สาขาเจ้าคุณทหาร
ครับท่านผู้ชมครับสำหรับช่วงทำมาหากินพาชิมในสัปดาห์นี้นะครับผมยังอยู่ที่ร้านหลังรามปลาเผาสาขาที่5ครับสาขาเจ้าคุณทหารแห่งใหม่แห่งนี้ครับวันนี้มีเมนูนะครับที่จะนำเสนอท่านผู้ชมโดยเชฟฮัจยะฮุสนาเลาะมณีนะครับแล้วก็มาพร้อมกับน้องไอนาสุสุขทักทายท่านผู้ชมหน่อยครับน้องไอนาครับ
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ครับนี้ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับวันนี้มาพร้อมตะหลิวคู่ใจ
<chuckles>
แล้วก็หม้อคู่ชีพนะครับ อันนี้เมนูอะไรครับที่จะนำเสนอวันนี้ครับ
อันนี้คือเมนูตับหวานค่ะ
ตับหวาน
ใช่
ตับหวานนี่หมายความว่าต้องมีน้ำตาลด้วยใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีน้ำตาล
ค่ะ
ส่วนผสมที่จะทำตับหวานมีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีมะนาว
ครับ
น้ำปลานะคะ แล้วก็
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วค่ะ พริกป่น หอมแดง ผักโรยหน้า
ครับ
สะระแหน่เหมือนเดิม
สาระแหน่ก็แสดงว่าอันนี้เป็นลาบ
ค่ะ เป็นตับหวาน
คล้ายๆลาบคล้ายๆลาบเพราะมีผมจำได้ว่า
คล้ายๆลาบใช่ๆม
ถ้ามีเขาเรียกว่าข้าวคั่วเนี่ย
ี ใช่ใช่
มันจะคือลาบแต่ถ้าไม่มีข้าวคั่วมันคือยำ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
เราต้องทำตับให้สุกก่อน
ใช่ ลวกตับให้สุกก่อน
ลวกตับให้สุก
ค่ะ และให้มีน้ำขลุกขลิก
มีน้ำขลุกขลิก
ใช่
แล้วก็หลังจากนั้นก็ใส่ส่วนผสมได้เลย
ใช่
อ้าวน้อยนัดใส่เลยครับ
อ่า ใส่น้ำปลาก่อน ค่ะ
โอเค
มะนาวค่ะ
มะนาว
ค่ะ พริกค่ะ
โอเคพริกนะพริกดีๆนะ
อ่า หอมแดงค่ะ หอมแดง ค่ะ ใส่เลย แล้วก็ผักโรยนะคะ
ข้าวคั่วใส่ยังครับใส่ที่หลัง
ข้าวคั่วด้วยค่ะ
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
เอาข้าวคั่วเลย
ค่ะ
สัปดาห์นี้รู้สึกหิวมากครับท่านผู้ชมครับ ก็เลย สงสัยต้องคุยกันนานเรื่องตับหวาน
อ่า
กลิ่นนี่ฟุ้งไปหมดเลยครับท่านผู้ชม
จานมาได้ค่ะ
ท่านผู้ชมที่ อยากจะให้มั่นใจนะครับว่าอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่า ต้องมาที่ร้านหลังรามปลาเผาสาขาที่5ตรงนี้สาขาเจ้าคุณทหารครับ เสร็จแล้วนะครับยังไม่เรียบร้อยดีเหลืออีกนิดนึง
อ่า ค่ะ
ไม่ต้องแต่งมากครับน้อยนัดใส่วางไปเลย โอเค เรียบร้อยครับพร้อมเสิร์ฟตรงนี้เลยครับท่านผู้ชมครับนี่คือตับหวาน นะ พร้อมเสิร์ฟ ถือนานไปหน่อยครับให้ผู้ชมทางบ้านได้เห็นชัดๆว่านี่แหละครับตับหวานทีนี้ จะขออนุญาตชิม น้ำลายเริ่มสอครับ
ได้ค่ะ
นี่ฮุสนาครับผมขอช้อนคู่ชีพ
อ่า
ทำไมถึงเรียกตับหวานครับนี่ฮุสนาทั้งๆที่ไม่เห็นมีน้ำตาลเลยแม้แต่หยดเดียว
<chuckles> มันเป็นอาหารอีสานนะคะ ชื่อมันมาก่อนแล้ว
รสชาติ แซ่บอีหลีครับท่านผู้ชม นี่ฮุสนาครับ ตับที่เราใช้ทำตับหวานเมนูนี้ เราใช้ตับวัวหรือตับไก่
อ๋อตับวัวค่ะ
ตับไก่ทำได้ไหม
ตับไก่ไม่ได้ค่ะ
เพราะมันน้อยใช่ไหม
มันน้อยแล้วมันจะเละด้วย
มันจะเละต้องใช้ตับวัวเท่านั้น
ใช่ ใช่ค่ะ
คุณสมบัติของตับท่านผู้ชมครับทานและบำรุงเลือด
ใช่
ถ้าเราทานอาหารอีสานอย่างนี้ทุกวัน จะเกิดอะไรขึ้นครับนิวสนา
ร่างกายจะแข็งแรง
ร่างกายแข็งแรงอร่อยด้วยนะอร่อยด้วยอ้าวน้องไอนัท
ใช่อร่อยด้วย <chuckles> เพราะมีสมุนไพร
มีอะไรจะถามมีสมุนไพรใช่ครับมีอะไรจะถาม นิฮุสนาบ้างอาหารตรงนี้
ถ้าเรากินทุกวันอะค่ะทำให้เราเผาผลาญหรือเปล่าคะแบบที่บอกว่าแข็งแรงแล้วเผาผลาญบ้างไหมคะ
มันอยู่ที่ร่างกายของแต่ละคนว่าจะเผาผลาญกี่แคลอรี่
ครับ ครับ เราได้ชิมตับกันเราก็ได้รู้แล้วสรรพคุณของตับประโยชน์ของตับมีอะไรบ้างเผาพงเผาผลาญตามที่น้องไอนัทได้ถามไป ช่วงนี้เนี่ยร้านอาหารเปิดใหม่กันเยอะเลยทีเดียว มีเมนูให้มาก เยอะแยะเลยให้เลือกเต็มไปหมดแต่เมนูของหลังรามปลาเผาจะมีความโดดเด่นและแตกต่างเพราะเมนูที่ชูเกี่ยวกับอาหารอีสานเป็นหลัก
ใช่ใช่ค่ะ
เวลามาเนี่ยผมสังเกตเห็นนะครับที่ร้านเนี่ยก็จะมีทั้งผู้เด็กผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เด็กมีคนแก่มากันเต็มไปหมด ร้านหลังรามปลาเผาแห่งนี้สาขาใหม่สาขาที่5เนี่ยมีโซนที่เปิดสำหรับให้เด็กได้มีไปที่เล่นในระหว่างที่ผู้ใหญ่รับประทานอาหารมีไหมฮะ
มีค่ะจะมีโซนเด็กเล่นต่างหากอยู่ตรงนั้นนะคะ
ครับอยู่ข้างหลังนี้นะ
ค่ะอยู่ด้านข้างๆค่ะร้านน้ำพุใช่ร้านน้ำพุ
ครับ อยู่ใกล้ๆกับร้านน้ำพุ มีร้านน้ำพุด้วยนะท่านผู้ชมครับ Fountain แล้วก็ช่วงไหนเป็นช่วงที่มีลูกค้ามามากที่สุดครับ
ค่ะ <chuckles> ถ้าเป็นสาขานี้จะมีช่วงเที่ยงเพราะแถวนี้ออฟฟิศเยอะ
ครับ
ค่ะนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังค่ะ
อ๋อช่วงเที่ยงจะมาเยอะแล้วช่วงเย็นๆนี้จะมาไหม
ใช่ช่วงเย็นๆก็จะมาตั้งแต่5 โมงเป็นต้นไป
ครับ
ค่ะยันร้านปิด
ร้านเปิดทุกวันไหมมีวันหยุดไหมฮะ
เปิดทุกวันค่ะไม่มีวันหยุดยกเว้นแต่ที่จะหยุดประจำปีครั้งหนึ่งหลังจาก
ครับ
ปีใหม่แล้วขายปีใหม่แล้ว1 อาทิตย์
อ๋อก็จะพาพนักงานไปพักผ่อนไปเที่ยวบ้าง
ไป พักผ่อนค่ะ
ครับเอาละครับท่านผู้ชมที่ติดตามรายการทุกท่านครับวันนี้รายการทำมาหากินพาชิมเราก็พาท่านผู้ชมมาชิมวันนี้คือเมนูตับหวานใช่ไหมครับตับหวานเป็นอาหารอีสาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สำหรับช่วงท้ายตรงนี้ก่อนจะจากกันเราก็มีคำถามที่จะถามท่านผู้ชมเช่นเคยครับส่วนคำถามจะเป็นอะไรวันนี้น้องไอ้นัทเตรียมคำถามมาหรือเปล่า
เรียงมาค่ะ
คำถามเกี่ยวกับ
เกี่ยวกับตับหวานคือเขาใช้ตับอะไรในการทำตับหวาน
ใช้ตับอะไรในการทำตับหวานเมนูจานนี้ครับ ท่านผู้ชมสองท่านแรกที่โทรมาและตอบถูกตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏที่หน้าจอตรงนี้เนฮุซาในสัปดาห์นี้มอบอะไรให้ครับ
หม้อปลาเผา1ตัวไก่ย่าง1ตัวค่ะ
ปลาเผา1ตัวกับไก่ย่าง1ตัวไปทานได้ที่
ใช่ค่ะ ทุกสาขาค่ะ
ทุกสาขาทั้ง5สาขาเลย
ทั้ง 5สาขาเลยค่ะ
เอาละครับสำหรับวันนี้ทำมาหากินพาชิมของเราก็หมดเวลาลงอีกแล้วเช่นเคยครับต้องขอบคุณนิฮุสนานะครับน้องไอ้น้ำที่เป็นสุขที่มาร่วมรายการในวันนี้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับแต่รายการของเรายังอยู่ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามาพบกับช่วงของทำมาหากินเช่นเดิมครับ
สนับสนุนโดย ร้านหลังรามปลาเผาสาขาเจ้าคุณทหาร